แล้วก็อยู่กันที่บูธ American Standard นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะเลือกสุขภัณฑ์สำหรับบ้านสักหลังนึงเนี่ยมันมีระบบไหนบ้างที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็มีวิธีการหรือว่าหลักการในการเลือกอย่างไรบ้างครับ
หลักๆเลยระบบ flush ระบบชำระล้างของเราก็จะมี wash down กับไซฟอนครับที่เป็นระบบมาตรฐานอยู่แล้วที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ แต่ของเราแบรนด์ American Standard ใส่ใจเรื่องสุขอนามัยเป็นหลักอยู่แล้วครับ ก็ของเราจะมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านความสะอาดครับลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวจากอเมริกันเลยก็จะมี
อืม
Double Vortex ครับที่เป็นตัว flush ที่ค่อนข้างค่อนข้างดี แล้วก็เราพัฒนามาจาก wash down ธรรมดาครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เพิ่มพลังน้ำวนครับตัวนี้ครับเป็นแบบ power rim ครับสร้างพลังน้ำวนให้ชำระล้างหน้าโถได้สะอาดหมดจดแล้วก็ clean เลยครับในกดครั้งเดียวเลย
คือน้ำจะออกมาด้านข้าง
ใช่ออกออกมาเป็นแบบพลังน้ำวนเลยครับแบบนี้แล้วก็ยังสามารถตักราดได้เหมือน
อ๋อ
wash down ครับเพราะว่าเราพัฒนามาจาก wash down ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ให้ประหยัดน้ำมากขึ้นเงียบมากขึ้นด้วยครับตัวนี้
อืม อ๋ออันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเวลาที่เราใช้จริงๆคือกดครั้งเดียวเนี่ยมันจะเหมือนกับรู้สึกมันสะอาดเร็ว
ใช่ครับ
แป๊บเดียวเลยนะครับ
แล้วก็ตัวที่สองก็เป็น Aqua Ceramic ครับตัวสารเคลือบ Aqua Ceramic เนี่ยจะจะเคลือบอยู่ที่หน้าโถตรงนี้ครับ
อืม
ป้องกันคราบเหลืองคราบน้ำต่างๆ แล้วก็ช่วยในการทำความสะอาดนะครับ ให้ดูเงางามเสมอครับ สังเกตไหมว่าการเคลือบเคลือบสีรถยนต์อ่ะส่วนมากถ้ารถยนต์เราทำสีมาเสร็จ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับการทำงานของเขาเคลือบไว้เพื่อป้องกันคราบ
อืม
คราบฝุ่นคราบอะไรอย่างเงี้ย ให้ให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นประมาณ
เอออันนี้ผมมีปัญหาเวลาใช้จริงๆทีพอใช้ไปอาเหลืองๆทำความสะอาดยาก
มันจะมีเกิดคราบใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับแต่ตัวนี้ก็คือมันจะเงาวาวตลอดเลย ช่วยในการทำความสะอาดได้ด้วยครับประหยัดเวลา
อ๋อ
ไม่ต้องใช้สารเคมีที่แรงๆได้เลย
เอ๊ะอย่างงี้คำแนะนำเวลาที่ผมทำความสะอาดจริงๆแล้วเนี่ยควรจะใช้น้ำยาแบบไหนหรือว่าใช้แค่น้ำสบู่ครับ
น้ำน้ำสบู่เหลวก็ได้สบู่เหลวหรือซันไลต์ผสมน้ำมันอ่อนได้เลยครับเพราะเพราะว่าตัวนี้ของเรามีสารเคลือบ Comfort Clean นะปลอดภัยมั่นใจไร้แบคทีเรียเลยตัวนี้สารเคลือบตัวนี้เราจะผสมกับตัวเนื้อเซรามิก
อืม
เข้ามาเป็นตัวเดียวกันเลย แล้วก็พ่นเคลือบก่อนเผาอยู่ที่ หนึ่งพัน องศาทำให้สารเคลือบตัวนี้อยู่กับตัวสุขภัณฑ์ตลอดยุคการใช้งานเลยครับ
อ๋อดังนั้นการทำความสะอาดทั่วๆไปก็ใช้แค่น้ำสบู่หรือว่าน้ำผสมซันไลต์
ใช่ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ขจัดคราบสกปรกทั่วๆไปเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคแล้วคราวนี้ผมเห็นมันมีรูปทรงที่มันแตกต่างกันหลากหลายรูปแบบเนี่ย เวลาใช้งานเนี่ยมันมีผลอะไรไหมหรือว่าเราควรจะเลือกอย่างไรครับ
ตัวตัวฐานนะครับ ตัวฐานส่วนมากมีผลไหมส่วนมากจะมีเรื่องเรื่องดีไซน์แล้วก็ความสวยงาม แล้วก็การทำความสะอาดได้ง่ายกว่าครับประมาณนี้แข็งแรงทนทานประมาณนี้ครับ ยิ่งฐานเล็กอย่างพวกฐานเล็กอย่างเงี้ยก็จะมีซอกซอนนะครับ
อ๋อ อาดูแถวนี้ก่อน
ซอกซอนทำความสะอาดยากยากกว่าอย่างเงี้ยครับมันจะมีซอกต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ฐานเล็กด้วย
อ๋อ
อาจจะไม่แข็งแรงทนทานเท่ากับตัวฐานใหญ่ แล้วก็ดีไซน์อาจจะไม่สวยมากครับผม
ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็ใครที่รู้สึกอยากได้ความมั่นคงแข็งแรงหรือว่าน้ำหนักตัวเยอะนิดนึงนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อยากนั่งสบายๆก็เลือกฐานแบบเต็ม
ใช่ครับ
นะครับอืม โอเคอันนี้ก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลยเนาะ
ใช่แต่ส่วนมากลูกค้าจะชอบฐานเต็มเพราะว่ามันดูสะอาดดูทำความสะอาดง่ายแข็งแรงทนทานครับประมาณนี้ครับ
อืมครับอันนี้ก็มีหลากหลาย
แล้วก็ดีไซน์สวยงามหรูหราอะไรมานี้ครับดูแพง
อันนี้ใหญ่เลย หมื่นเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นทรงเหลี่ยมนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาที่มาเลือกจริงๆลองนั่งได้ใช่ไหม
ใช่ ควรควรลองนั่งก่อนครับว่าสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่ละฝาที่ออกแบบมาก็ไม่เหมือนกันร่างกายของคนเราก็ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อนะครับ
ต้องลองนั่งครับหลักๆเลยคือนั่งสบายก่อนครับแล้วก็ตามมาด้วยดีไซน์ราคาตามมาอีกทีหนึ่งครับ
อืม โอเค นี่สำคัญนะครับ ถ้ามีโอกาสเลือกนะ
ใช่ครับ
คือโถของใครโถของมัน อ่า ถ้ามีโอกาสเลือกได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นอกจากตัวของดีไซน์แล้วเนาะ
ครับผม
อ่า โอเค อันนี้คือเรื่องของโสสุขภัณฑ์นะครับ
ตัวท่อตัวนี้ของเรานะก็คือถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายนะครับแล้วก็สามารถยืดหยุ่นของระยะตัวท่อที่เราติดตั้งได้ครับตัวนี้ครับเพื่อการใช้งาน
ก็สำหรับใครที่สร้างบ้านหรือว่ามีปัญหาเรื่องของระยะนะครับ
ครับผม
คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยปรึกษาผมเรื่องของใช้สุขภัณฑ์ไปแล้ว เอ๊ะทำไมมีกลิ่นกลิ่นย้อน พอไปดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่าตัวท่อระบายอากาศก็ดีทำมาสมบูรณ์แบบหมดแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าพอรื้อเข้าไปเนี่ย ระยะของตัวท่อที่ระบายน้ำเอ้ยระบายของเสียครับ จากตัวสุขภัณฑ์เนี่ยมันไม่ตรงตามมาตรฐาน
ใช่ถูกต้องถ้าไม่ตรงมันจะมีกลิ่นย้อนแล้วก็น้ำมันจะไม่ไม่ไม่คลีนเวลาเรากดกวาดบางทีเรากดสองครั้งสามครั้งถึงจะลง
อ่า อ่าอันนี้คือสาเหตุนะครับถ้าใครมีปัญหาเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าให้ช่างเขารื้อดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่าระยะต่างๆ มันไม่ตรง ก็ต้องมาหาอุปกรณ์เสริมแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับ ในการที่จะช่วยเขาเรียกว่าเหมือนเยื้องศูนย์ ปรับแก้เยื้องศูนย์นิดนึง
ใช่ ใช่ครับท่อย่นระยะ
นะครับ โอเค แต่อันนี้ก็คือต้องมาสั่งจองล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม โอเค ราคาเท่าไหร่ครับท่านโทษเฉพาะตัวนี้
ตัวท่อของเราอยู่อยู่ที่ตัวตัวท่อนี้อยู่ที่พันกว่าบาทครับถ้าเป็นท่อ
อ่า
S-Tap ครับผม
โอเคซึ่ง
ถ้า T-tap อยู่ที่หลักร้อยถ้า
อ่าซึ่งตัวเนี้ยพันกว่าบาทเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่างี้ว่า เอ่อการที่ดีไซน์มาสามารถที่จะปรับระดับเอ่อปรับระดับได้หมดเนี่ยนะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของระยะเอียงเยื้องเนี่ยมันดีกว่าการที่เราไปปรับโดยใช้ท่อ พี วี ซี แล้วปาดออก เพราะว่าการใช้ท่อ พี วี ซี ปาดออกเนี่ยมันมีโอกาสที่ เอ่อสิ่งปฏิกูลเนี่ยมันจะไม่ลงท่อ แต่ตัวเนี้ยมันเก็บหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเนี้ยปลอดภัยแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูนวัตกรรมอื่นๆนะครับ วันนี้ในงาน เห็นมีบอกว่ามีสายฉีดชำระรุ่นใหม่มา
รุ่นใหม่มีครับมี Duostix ครับเป็นสินค้ารุ่นใหม่ของเราทางด้านนี้เลยครับ ตัวนี้ครับ
อ่า
Duostix ครับถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งาน ทู in วัน เลยนะครับผมสามารถฉีด แบบอ่อนโยนและสายน้ำนุ่มนวลนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เราก็ยังสามารถแบบถอดออกมาล้างพื้นได้แบบ jet spray ครับตัวนี้เพียงถอดหัวนะครับฉีดล้างพื้นด้วยสายน้ำ
อ๋อ
jet spray แรงๆอย่างเงี้ยได้เลยครับ ครับผม
โอ้อันนี้ดีนะผมว่า
ใช่ครับแล้วตัวสายฉีดชำระของเราตัวนี้ยังถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานมาปุ่มกดเราอยากกดนิ้วชี้เราก็ปรับหัวตรงนี้ได้เลยครับนิ้วชี้ถ้าเราอยากอยากกดนิ้วโป้งก็แบบแบบนี้ได้ครับตัวนี้สามารถปรับหัวได้
อืม
หัวได้เสร็จครับผม แค่เปลี่ยนหัวนะครับ
อ๋อคือสลับด้านได้
ถ้าสลับด้านได้แล้วก็นี่ครับนิ้วโป้งครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนิ้วชี้ครับนี่ครับ
อ๋ออันนี้สำคัญมากนะครับ
เนี่ยครับสามครั้งเลยครับถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานครับสะดวกสบายเลย
อันนี้นะครับ
ใช่
แก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือเวลาที่ช่างเขาติด
ใช่
ฝั่งสลับด้านด้วยบางทีซ้ายขวานะอ่า
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับบางที หน้างานแต่แต่ละบ้านไม่เหมือนกันบางทีเดินเดินท่อมาผิดตั้งแต่ตอนแรกเลยครับตัวนี้ก็ช่วยได้ครับ
อืม อ๋อนี่ดีมากเลยครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ฉีดน้ำอ่อนนุ่มอ่อนโยนนะแล้วก็สามารถที่ดึงหัว
ใช่ครับอ่อนโยนต่อผิวใช่ครับผม
ปรับออกมาเป็น
เจ็ตสเปรย์สามารถฉีดล้างพื้นได้ด้วยครับผม
ชำระ โอ้สบายเลยใครทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ จะได้ไม่ต้องไปปรับที่หัวก๊อกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสลับหัว
ใช่ครับ
ปรับด้านนะครับ ว่าเราจะฉีดใช้นิ้วชี้หรือนิ้วโป้งก็ได้ อันนี้ผมชอบ
ใช่
เพราะว่ามันสะดวกมากเลย เพิ่ม นะครับอันนี้ใช้นิ้วชี้นะครับ อ่าอันนี้ใช้นิ้วโป้งอ่าอันนี้ใช้นิ้วโป้ง นะครับ โอเค ก็มาเลือกได้นะครับสำหรับสายที่ชำระ เป็นซีรีส์ใหม่เนาะ Duo ใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม Duostix ครับ
เป็น Duo Stick นะครับ Hygiene Spray นะครับ
ใช่ครับ
two in one มาลองได้นะครับที่งาน โอเคต่อมาเป็นตัว
Easy Flow ครับผม
Easy Flow
ตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกรุ่นใหม่ครับผมถูกออกแบบมาเพื่อการ ใช้งานที่สะดวกสบายครับ คือกดง่ายตัวนี้ครับออกแบบมาตัวตัววาล์วเราจะมีความแข็งแรงทนทานนะครับของเรามีการทดสอบวาล์วตั้งแต่ห้าแสนครั้งครับตัวนี้
อืม
และรับประกันตลอดอายุการใช้งานสำหรับตัววาล์วเปิดปิดนะครับ
อันนี้คือปรับจากระบบที่ต้องหมุน
ใช่
อ่าต้องดันไม่ต้องใช้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
สะดวกสบายที่สุดเลยคือ push คือกดลงไป
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าอันนี้เป็นกดหนึ่ง
แล้วก็สำคัญเลยสำคัญหลักๆ
อ่า
คือไร้สารตะกั่วครับ
ครับ
ตัวนี้เราสอดท่อระดับ food grade เข้าไปภายในท่อครับทำให้สายน้ำผ่านไหลผ่านก๊อกเราอ่ะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีตัวสารปนเปื้อนที่มาจากน้ำผ่านก๊อกเรา
อ๋อ โอเคโอ้นี้น่าสนใจมากหนึ่งกดง่ายทนทานนี่นะครับ
เลยครับ
อ่าทดสอบการเปิดปิดเนาะก็เป็น push and down
ก็มีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับจะมีสีโครเมียมแล้วก็ตัว white แล้วก็ black ครับ
อ่านี่โครเมียมนะครับความสวยงามความเงานะ
ใช่ครับ
ถ้าใครชอบแบบหรูหรานิดนึงนะครับอ่าแต่ถ้าสุขภัณฑ์ชอบสีขาว ก็จะเป็นขาวเหมือนขาวสุขภัณฑ์เลยเนาะ
ใช่ครับผม
สวยนะครับ แล้วก็มีสี black นะครับ สีดำเป็นดำดำด้านนะครับ อันนี้นะอ่าจะเป็นดำด้าน
ใช่ครับ
ถ้าใครชอบนะครับทั้งสามสีนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของ Easy Flow นะครับ อ่าก็สามารถเลือกได้ อันนี้มีระบบเป็นฝักบัวเป็นระบบนี้ไหมหรือว่า
มีครับผมก็จะมีตัวตัววาล์วฝักบัวตัวนี้ครับ ก็คือต่อใช้กับฝักบัวได้เลย ก็จะดีไซน์ match กันกับตัวสีขาวนี้เลยครับ
อ๋อเป็นซีรีส์ใหม่ทั้งหมด
ตัวฝักบัวก็มีทั้งหมดสามสีเหมือนกันครับ
โอเค
ครับ
อ่ะใครที่อยู่ที่บ้านนะครับ เปิดฝักบัวลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกเปิดและก๊อกหมุนเนี่ย ก็มาใช้ตัว Easy Flow นะ โอ้ มาเลือกได้ตามชอบใจเลยครับ กดบนกดล่างนะครับ อันนี้ ใช้ไปนานๆมีปัญหาไหมครับ แบบ
ตัวนี้นะครับของเราทนทานอยู่แล้วครับ
รั่ว
คือเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานเนาะหลักๆแบรนด์อื่นทั่วไปที่เขารับประกันการทดสอบวาล์วจะอยู่ที่หนึ่งแสนถึงสามแสนครั้ง
อ่า
แต่ตัวนี้คือทดสอบถึงห้าแสนครั้งเลยครับทำให้อายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานมากครับตัวนี้
โอเคโอ้ใช้ลืมเลยนะครับ อันนี้ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ
ใช่ครับผม
เป็น Just Plus นะครับ ของ Easy Flow จาก American Standard นะครับ ครับโอเคส่วนด้านนี้ก็จะมี สินค้าอื่นนะที่ใช้ระบบนี้นะครับ
ไอตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ที่เราเอาไปโชว์รองน้ำเมื่อกี้ครับเป็นสายฉีดชำระ
อ๋อ Duostix อ่า
ใช่ Duostix ครับ
อันนี้เห็นชัดๆนะสามสี
ก็เพิ่มความพิเศษให้หน่อยครับ ตัวนี้สีขาวเนี่ยก็คือเรา เราเคลือบสารไฮยีนพัดนะครับ คือป้องกันตัวเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียครับตัวนี้
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันใกล้สุขภัณฑ์นะครับ เราก็เลยเคลือบให้ตัวนี้เฉพาะตัวสีขาวสีตัวเดียวนะครับส่วนตัวอื่นเราไม่ได้เคลือบไว้
อ๋อถ้าใครสนใจนะครับดีที่สุดตัวนี้เคลือบ
ใช่ครับผมตัวสีขาวเราเคลือบสารไฮยีนพัดไว้ให้
โอเคถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นตัวธรรมดานะแต่ฟังก์ชันการใช้งานก็
ใช่ ไม่ไม่ได้เคลือบไว้ครับ
นี่เลือกได้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นฝักบัว Duostix เหมือนกันครับ
เหมือนกันถอดหรือว่า
เป็นคิดสเปรย์ได้ถอดหัวได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
ตัวใส่น้ำนุ่มครับเหมาะ
อันนี้ก็ two in one เหมือนกัน
อ่อนโยนต่อผิวครับตัวนี้ครับ
อืม
เพราะเราใช้เทคโนโลยีครับ ตัวนี้ใช้อากาศเข้ามาช่วยครับ
อ๋อคือเพิ่มฟองอากาศเข้าไป
ใช่ครับผมตัวปากฟอง
มันก็จะเป็นฟองฟองเล็กๆนุ่ม
ใช่ถูกต้องครับ แรงแต่นุ่มครับ
อืมอ่านะครับแล้วก็มาใช้กับตัวระบบเปิดปิดน้ำนะครับระบบใหม่ตัวนี้นะอ่า
ใช่ตัววาล์วเปิดปิดของ ตัววาล์วตัวนี้ได้เลยครับ
โอเคนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้
ตัววาล์วก็เป็น Easy Flow ครับ
ครับก็สามารถเดินเลือกซื้อได้นะครับนอกจากในงานแล้วเนี่ยก็ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับก็ไปเลือกดูนะครับอุปกรณ์สำหรับห้องอาบน้ำของเราแล้วก็เรื่องของห้องน้ำเรื่องของสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับกับแบรนด์ American Standard ซึ่งก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับว่าแบรนด์นี้อยู่คู่กับเรามานานนะครับโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจก็มาเดินในงานได้ถึงวันที่เก้านี้นะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดีครับ